ป๋ามีหนวดได้หนึ่งองค์ เดี๋ยวผมจะแจกให้หมด ให้ครบถ้วนในวันนี้
โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชินที่สักหนเล้านอนยัง
ป๋ามีหนวดนะองค์นี้ป๋ามีหนวด
บายสีตังย่อมาเชิญ ผู้จิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงวัง
สวัสดีน้องไง
รักสดใสต่อไปในซอย
โอ้หายหน้าไปเลย
ลูกหลานคอยกับห้อยห้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน
ป๋ามีหนวดได้องค์หนึ่ง
องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23 เวลาบ่เกิน6 ทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มีย่อนี่65นั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย
คุณโฮติดต่อมานะ ป๋ามีหนวด โอ้สวยมากสวยมาก
จิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว่าวุ่นปิดห่วงดวงมาร
ของป๋ามีหนวด ของคุณโฮ องค์ใหญ่
รักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานละลายหายไป
สวยมาก ติดต่อมานะครับนะติดต่อมา
การให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทาน
เดี๋ยวมีคำถามเดี๋ยวมีคำถาม
ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร
แจก หมดนี่เลยมีคำถาม
อวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง
แจกรอบนี้แล้วไม่แจกแล้วเดี๋ยวไม่ว่างแล้ว
ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน
คำถามง่ายๆ คำถามง่ายๆ
โอ้ยนอชายจงเอา
โชคดีปีใหม่เลยครับป๋ามีหนวดกับคุณโฮ
ให้เฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของโตองค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน
จ้าทักไลน์มาจ้า เดี๋ยว ส่งเบอร์ไลน์ไปก่อนเดี๋ยวลืม
ทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่อยๆเอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งต่อสังขารเฮานั่นนอพ่อจริงแท้อีหลี
ทักมาไม่ได้ก็ว่างๆก็โทรมานะ หน้าปกสวยไหมหน้าปกสวยไหม
จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแด
สวัสดีปีใหม่ครับคุณจำนง
น นอสุดท้า
เดี๋ยวจบเพลงจะถามหนึ่งคำถามอุ้ยโฉนดมาก่อนจดไว้ละ
ย